เราเริ่มจากมังกรก่อนนะคะ
ครับ
ถ้าเรามองนะคะ เรื่องแรกนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยนะคะ ไพ่พระแม่สรัสวตีจะบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อืม
มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ
ครับ
นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้เรียนรู้งานใหม่นะคะ คนทำธุรกิจก็อาจจะมีโปรเจกต์หรือมีโครงการใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าในช่วงแรกที่ทำเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อาจจะต้องมีปัญหาอยู่บ้าง
อา
นะคะ ให้แก้ไขอยู่บ้าง มีเรื่องปวดหัวอยู่บ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยประสบการณ์ที่มีเนี่ย จะช่วยทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ครับ
นะคะ หรือว่าช่วงแรกมีปัญหาแต่ต่อไปจะมีตัวช่วยดีๆเข้ามานะคะเรื่องของการเงินนะคะ
อืม
จะบอกว่านะคะ มีโอกาสในเรื่องของ การเงินจากรายได้เสริมนะคะ
ครับ
คนทำงานประจำก็อาจจะได้ค่าคอมหรือ incentive นะคะ
อา
ส่วนคนทำธุรกิจค้าขายเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า งานอาจจะเยอะนะคะ อาจจะแบบค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ การลงทุนอาจจะต้องมีการระดมทุนก่อนช่วงแรกแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยจะเข้ามาดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนไปแต่ว่าได้รับผลตอบแทนกลับมาดีนะคะ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องของความรักนะคะความรักชาวราศีมังกรเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องค่อยๆปรับความเข้าใจนิดนึง
อืม
เพราะว่าต่างคนอาจจะต่างยุ่ง
ครับ
ต่างคนอาจจะมีหน้าที่
อืม
มีงาน มีความรับผิดชอบที่ต้องโฟกัส
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเหมือน คุยกันนิดนึง ปรับทัศนคติ ปรับความเข้าใจ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะกลับมาเข้าใจกันได้ดี
อา
เพราะว่าพระแม่ยมนาในไปสุดท้ายเนี่ยมันจะพูดถึงความรู้สึกที่ดี เรื่องราวที่ดีเหตุการณ์ร้ายๆที่เข้ามาสุดท้ายก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วย
ครับ อืม
ดี ส่วนสุขภาพร่างกายนะคะ เนื่องจากมีดาวดีนะคะ ที่กำลังย้ายเข้ามาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มที่จะคลี่คลายไป
ครับ
นะคะ แต่ก็ต้องระวังโรคแอบแฝงอยู่บ้าง เช่น ปวดหลัง ปวดศีรษะนะคะ
อืม
หรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่พอ
ครับ
นะคะ การทำบุญนะคะ แนะนำในการทำบุญโดยการพยายามหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ และทำบุญโดยการปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์
อืม อา
เพื่อเป็นการเสริมดวง ช่วงนี้จะได้ปัง